ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะยังอยู่กับอาจารย์สมศรีชูจงกลนะคะคุยถึงเรื่องไพ่ Tarot กับคนวันอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรนะก่อนที่จะไปถึงคนวันจันทร์นะคะแอนนาก็มีข่าวจากสมาคมนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะท่านยังมีดำริมอบความรู้สู่ประชาชนผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะก็เปิดอบรมฟรีนะคะทุกวันพุธวันพฤหัสนะคะ โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ปริทัศน์นะคะสำหรับวันพุธก็เวลา 15:30 น.นะคะวันพฤหัสบดีนะคะ 14:30 น.นะคะแล้วก็ยังมีวันศุกร์ค่ะแต่วันศุกร์ที่เป็นโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์หรือโหราศาสตร์เปรียบเทียบนะดวงบุคคลดวงชะตาบ้านเมืองโหราศาสตร์ไทยนะเห็นอย่างไรทายอย่างนั้นนะคะดวงดาวว่าอย่างไรนะคะผู้ที่จะเข้าศึกษาอบรมในวันศุกร์นะคะโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์นะคะคุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นสักนิดนึงก่อนนะคะถึงจะเข้าอบรมหรือเข้าไปศึกษาได้นะคะแล้วก็ทุกวันเสาร์ค่ะมีบรรยายพิเศษฟรีนะคะ 14:30 น.นะคะหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่านะคะฮวงจุ้ยโง่เฮงลายมือนะคะแล้วก็ในเรื่องของศาสตร์การตั้งชื่อนะคะ7ตัว4ฐาน9ฐาน11ฐานมีหมดนะคะก็สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะแล้วผู้ที่สนใจในเรื่องของการศึกษาอบรมโหราศาสตร์ไทยนะคะสามารถแอดไลน์ไปได้นะคะของอาจารย์พิญโยนะคะพิมพ์พิญโยพงษ์เจริญเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ทางเพจนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะ Facebook นะคะอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะคะอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะแล้วก็ สอบถามได้นะคะแล้วก็ รับรายละเอียดได้นะคะจะมีแอดมินตอบให้นะคะ สำหรับสมาคมนะคะท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะปีนี้เป็นปีที่7ในการจัดงานวันนักโหราศาสตร์นะคะปี 2567 นะคะเพราะฉะนั้นจัดวันนี้นะคะจัดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะวันที่ 25 นะคะมีงานตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะคะสถานที่จัดงานค่ะบริเวณลานกิจกรรมชั้น 2 นะคะศูนย์การค้าเซียรังสิตค่ะเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะก็พบปะ เจอกับอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญได้นะคะแล้วก็อาจารย์คณาจารย์ในศาสตร์สาขาต่างๆมี ในงานก็จะมีการพยากรณ์ดวงชะตามีที่มาที่ไปโหราศาสตร์เป็นมายังไงให้ความรู้ยังไงบ้างนะคะก็ตั้งแต่เมื่อวานและตั้งแต่วันที่ 25 นะไปจนถึงวันที่ 29 นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะใครที่ยังไม่ได้ไปหรือไปแล้วสามารถที่จะไปได้อีกงานมี 25 26 27 28 29 5 วันด้วยกันนะคะจะเจอกันที่นะคะเซียรังสิตค่ะ นะคะก็ไปถึงกิจกรรมของสมาคมแล้วนะคะมาถึงคนวันจันทร์ค่ะ
ค่ะ
คนวันจันทร์นะคะในเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรบ้าง4ใบค่ะอาจารย์สมศรีค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะได้ค่ะ1ค่ะ2ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ3
อาจารย์สมศรีเอาใจช่วยทุกท่านนะคะ
4 <chuckles> เอาใจช่วยทุกวัน <chuckles>
นะคะ นะคะ7ดาบค่ะนะคะสำหรับใบแรกก็คือดาบนะใบที่2 Judgment ค่ะนะคะ7ดาบแล้วก็ Judgment นะคะ9ไม้ค่ะ ตามด้วย4เหรียญนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างคะขึ้นไพ่ดาบก่อนเลยนะคะ ไพ่ดาบและเป็น7ดาบด้วยเป็นไงบ้างคะเรื่องของการงานก่อนเลยค่ะอาจารย์
โอ้โฮการงานช่วงนี้ก็เหมือนต้องแบบทำอะไรต้องเขาเรียกอะไรต้องเร่งต้องรีบนิดหนึ่งนะคะต้องเขาเรียกอะไรต้องมีเทคนิคมีอะไรการบริหารจัดการบางทีงานเราอาจจะเขาเรียกอะไรว่าล่าช้า
อ๋อ
หรือมีปัญหาติดขัดเงี้ยต้องเร่งแก้ไข นะต้องใช้เทคนิคใช้อะไรนิดหนึ่งนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานด้วยเพราะว่ามีไพ่เก้าไม้เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะว่างานมีปัญหางานช้างานไม่ทันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะแล้วติดกับสี่เหรียญเป็นไงบ้างคะแล้วจะ
นะคะ ติดกับสี่เหรียญก็ช่วงนี้ก็ งานมันอาจจะเขาเรียกอะไรได้เงินน้อย
อ๋อนะคะ
นะคะได้เงินน้อย ตั้งเป้าไว้เยอะแต่ได้น้อยช่วงนี้คือเหมือนอยากจะสี่เหรียญเนี่ยมันแปลว่าลงทุนอะไรไปแล้วอะมันจะได้ไม่ ได้มากเท่าไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นะคะสำหรับเขาเรียกอะไรพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายหรื่อ
ใช
นักธุรกิจต่างๆที่ได้เกิดวันจันทร์นะสำหรับคนที่ทำงานราชการหรือทำงานกินเงินเดือนรัฐวิสาหกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เอกชนก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งาน7ดาบเนี่ยมันหมายถึงแบบเล่ห์เหลี่ยม
ใช่ค่ะ
เล่ห์เหลี่ยมหักหลังถูกขโมยผลงานอะไรเงี้ยและติดกับ Judgment Judgment บอกว่าบุญกรรมเก่าจะส่งเสริมถ้าคุณทำดีปุ๊บไอ้งานเป็นไง
ค่ะ ก็มีคนช่วยเหลือ
เขาเรียกว่า
อา
อะไรนะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ค่ะใช่ค่ะได้
นะคะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสน่าจะได้นะงานกำลังเสียยุบนิดเดียวปุ๊บเขาเรียกแต่ว่ายังไงทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นนะสำหรับคนซื่อใช้ไม่ได้นะ <laughs> แต่ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปโกงเขานะคะอันนี้คือไม่ใช่คำว่าเล่ห์เหลี่ยมในการทำงานหมายความว่า
ต้องพลิกแพล
ผิด พลิกแพลงผิดถูกลองทำดูแล้วเขาเรียกว่าคำว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสบางทีแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบถ้าทำอะไรแบบสายตรงเนี่ย
งพลิกแพลงนิดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะ มีปัญหา
ใช่ๆๆ
เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าสักนิดหนึ่งไม่ต้องตรงมากก็ได้เขาเรียกว่าหลบหลีกรู้หลบเป็นปลีกรู้หลีกเป็นหางอะไรเขาเรียกว่าเอาตัวรอดหรือเปล่า <laughs> เอาตัวรอดเรื่องงานนะแต่ Judgment บอกว่าถ้าคุณทำดีนะคะผลงานออกมาจะดีนะคะถ้าคุณทำไม่ดีผลออกมาจะแย่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเด้งนะคะ
ค่ะ อาใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ประมาณนั้นน่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช
คุณอาจจะแบบว่าถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
่ ย้ายงาน เปลี่ยนงานย้ายงาน
<laughs> อาจารย์สมศรีบอกย้ายงานมาก่อนเลย
<chuckles> 9ไม้อาจารย์พอ9ไม้นี่บางทีแบบ เขาเรียกอะไร
งานมันหนักมันเหนื่อยไงมันแบบเขาเรียกว่าโอ๊ย
ใช่ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
งานมันเยอะเกินนะ
ค่ะได้
ติดกับสี่เหรียญเหรียญสี่เหรียญมันหมายถึงว่าเราไม่อยากเสียงานตรงนี้ไปหรืองานที่ให้เงินน้อยผลประโยชน์ตอบแทนน้อยแต่ถามว่าเราต้องทำไหมได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะถือสโลแกนเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะใช่
นะคะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะขอให้แค่ไม่ขาดทุนได้น้อยได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรสำหรับเขาเรียกพ่อค้าแม่ขายนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ช่วงเนี้ย
ฝนตกหรือเปล่า
ด้วยค่ะอาจารย์แล้วก็คือบางท
<laughs> โทษฟ้าโทษฝนไม่ใช่โทษนะคะ
ี บางทีมันก็แบบกำลังจะสมมุติว่าแม่ค้าเปิดร้านขาย4โมงเงี้ยฝนก็ตกมาตอน4โมงพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ฝนตกทั้งวัน <laughs> นะคะไม่ใช่นะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นออฟฟิศเลยช่วงนี้น่ะพอติดกับเก้าไม้
<chuckles> ค่ะ
เก้าไม้สี่เหรียญ Judgment แล้วก็7ดาบเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องพลิกแพลงนิดนึงนะคะ
คือต้องใช้คำว่าต้องมองต่างมุม นะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงเนี้ยต้องมีมุมมองที่แบบไม่เหมือนคนอื่นถึงจะอยู่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะอาจารย์
ใช่นะคะ นะแต่ว่าไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าใช้คำพูดแบบทั่วๆไปเขาจะบอกว่าเอ้ยแบบหักหลังโกงอันนี้ใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
อันนี้ใช้ไม่ได้นะ
อันนั้นจะโดน judgment ลงโทษเลยนะคะอาจารย์
ดาบเนี่ย ใช่ถึงจะบอกว่าอย่างเงี้ยคุณอย่าใช้ดาบในทางที่ผิดนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆทุกศาสตร์เนี่ยก็จะมีกฎมีข้อแม้คุณจะเห็นว่าเฮ้ยดาบ7ดาบแปลว่าเล่ห์เหลี่ยมหักหลังก็จริงแต่
ค่ะ ค่ะใช่
ถ้าคุณใช้ปุ๊บ judgment เนี่ยขึ้นมาเตือนเลยนะคะ
อา
ไม่ได้นะคะ
อย่านะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น7 ดาบกับ judgment ใช้มุมมองที่ต่างอย่างที่อาจารย์สมศรีบอกมองต่างมุมนะคะหรือใช้อะไรที่แบบว่า
ใช่ๆค่ะ
เขาเรียกว่านอกกรอบนิดนึงอย่างเช่นแบบบางคนอาจจะบอกว่าประชาสัมพันธ์โซเชียลนะคะประมาณนี้นะ
อานั่นแหละ ค่ะ ใช่ๆไม่เคยทำแต่ต้องทำนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการตลาด
ใช่นะคะบางที ใช่การตลาดนะมีในมุมมองนะบางทีคุณได้น้อยก็ถือว่าได้แล้วกันอันนี้คือการงานนะคะมีเป็นการแก้ไขนะการเงินเห็นสี่เหรียญอยู่แล้ว
อาการตลาดได้ ใช่ ค่ะ ค่ะ สี่เหรียญเนี่ยก็เหมือนแบบไม่อยากจะเสีย
เงินกับงานเนี่ยสัมพันธ์กัน
อาไม่อยากจะเสียช่วงนี้ได้น้อยอยู่แล้วแต่มีรายจ่ายรออยู่อะไรเงี้ยอาจารย์การเงินก็มองอยู่ก็บอกพอมีใช้นะแต่ว่ามันยังต้องเขาเรียกอะไรอะ
เขาเรียกคนรู้จักใช้
ระมัดระวังอารู้จักใช้ระมัดระวัง
นะคะ วางแผนในเรื่องการใช้ใช่ไหม
วางแผนใช่วางแผนใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องการเงินบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานแต่มีเงินจำกัดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าจัดสรร
ค่ะใช่ ค่ะจัดสรร
บริหารจัดการในเรื่องเก้าไม้ที่ติดกับสี่เหรียญเนี่ยถ้าถามเรื่องของการเงินเนี่ย ก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะเขาเรียกแต่บางคนที่ไม้เนี่ยมันหมายถึงว่างานก็ได้หรือว่าการที่จะทำอะไรลงหลักปักฐานก็ได้ไหมคะอาจารย์แต่เขาเรียกบางทีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเสียหลายๆอย่างบางทีเอ้ยไม่อยากเสียมันแพงแต่ถ้ามันแพงแล้วคุ้มคุณก็ต้องตัดใจจ่าย่นะ
ค่ะใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อา ใช ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นคุณจะต้องเสียอีกรอบนึงไง
ค่ะใช่ๆๆจริง
<laughs> ไม่งั้นมันจะต้องเสียอีกรอบนึงนะคะแล้วก็มันติดเขาบอกช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะพอดีว่ามี
ค่ะ
judgment อยู่ด้วยนะถึงจะติดกับ
ค่ะ
7ดาบแล้วก็9ไม้เนี่ยบ่งบอกเลยเรื่องของการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าบุญหนุนนำหรือเปล่าอาจารย์
ค่ะประมาณนั้นค่ะอาจารย์ได้
นะคะ เขาเรียกว่าบุญหนุนนำให้สำหรับคนวันจันทร์นะเคยทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นนะคะ
มีคนช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราสร้างไว้ทำไว้อะไรอย่างเงี้ยได้
นะ ใช่นะคะอันนี้คือการเงินการงานไปแล้วโชคลาภไม่อยากถามเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นไงพอจะมีบ้างคะเดือนมิถุนาสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ
คนวันจันทร์เนี่ยเดือนมิถุนายนนี้ก็มีติ๊ดหนึ่งอาจารย์ก็คือให้กำลังใจกันก็มือว่าช่วงนี้อาจคนวันจันทร์อาจจะมีเรื่องของการอยากไปทำบุญบริจาคโลงศพอะไรอย่างเงี้ยบริจาคผ้าห่อศพอะไรอย่างงี้ก็ได้เพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะอาจารย์
ใช่นะคะในเรื่องตรงนี้ก็เรื่อง ถ้าเรื่องของบุญกรรมเขาเรียกว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นก็เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มองในมุมดีเช่นสวดมนต์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใส่บาตรหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำบุญเอาเท่าที่กำลังมีไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะเท่าที่เราทำไหวนะเพราะว่า judgment เนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าคุณดูจากไพ่เนี่ยมันจะเป็น
อา อาได้ ค่ะ ใช่ๆได้เท่าที่เราทำได้
สิ่งที่เราทำนะผลตอบแทนจากกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะทำเท่าที่สบายใจนะคะอันนี้เรื่อง
ใช่
แล้วก็บอกว่าถ้าโชคลาภเนี่ยการเงินมีน้อยก็ใช้น้อยนะอย่าไปอะไรมากมายนะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงโชคลาภจริงๆเขาเรียกว่าผลประโยชน์ตอบแทนก็คือสิ่งที่ทำไว้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าคุณทำไว้ก็ได้แน่นอนถ้าคุณไม่ทำปุ๊บก็เริ่มทำค่ะสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรอะไรก็ได้นะอย่าไปคิดมากนะคะ
ค่ะ ใช่ๆๆก็อยากให้กำลังใจคนวันจันทร์ว่าอาจจะได้รับข่าวดี
ข่าวดี
ได้รับข่าวดี
ข่าวดีที่คุณทำไว้หรือข่าวดีที่รอคอยนะอาจจะได้นะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะได้
ในเรื่องสุขภาพค่ะอาจารย์
สุขภาพก็มองดูอาจจะมีเรื่องของการแบบให้ระวังเรื่องของหัวแตกอะไรเงี้ยชนอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะอาจารย์ได้
นะคะ นะคะ ก็พอ
กระแทก
เพราะว่ามี7ดาบด้วยแล้วก็จะมี
ได้ ค่ะ
จะเห็นว่า9ไม้ก็เบื่อเครียดอาจจะเป็นในเรื่องของภาวะความเครียดนะคะกดดันคิดมากวิตกกังวลค่อนข้างเยอะคิดอะไรไปเรื่อยบางทีเรื่องไม่เกิดก็คิดนะคะอันนี้ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
คือผ่อนคลายนะสำหรับคนวันจันทร์อย่าเครียดมากนะคะ 30 วันเองเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เดี๋ยวก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะเรื่องของพูดถึงเรื่องของไพ่เงินก็ยังมีไพ่เงินขึ้นมาอยู่
น่านะคะ ถึงจะน้อยแต่ก็มีนะคะถึงจะ 4 เหรียญแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะก็
นะคะ มีอยู่ใช่ ใช่ๆและท่านที่เบื่องานก็อย่าเพิ่งเบื่องานนะคะให้ตั้งใจทำงาน
นะคะ ถ้าออกงานตอนนี้คือไม่ได้งานนะคะเพราะว่า
ใช่
7ดาบเนี่ยเป็นไพ่ใบแรกถึงจะมี9ไม้คุณเบื่องานยังไงออกงานไม่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะให้ตั้งใจทำงานแล้วก็จะได้รับข่าวดีนะคะ
งานมีปัญหาก็แก้ไขไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนวันจันทร์ให้กำลังใจกันไปนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบแน่นๆนะคะวันอังคารค่ะอาจารย์
<chuckles> ค่ะ เป็นตัวแทนเลือกให้วันอังคารนะคะ 1 2 3 4ค่ะ
ค่ะ คนอังคารนะคะ
ได้ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ
สาธุนะ มาก่อนเลยค่ะ Strength ค่ะ ผู้หญิงเก่ง Tower ค่ะ
อา
Judgment ค่ะ ใบสุดท้าย4ดาบค่ะวันอังคาร
โอ้โฮ
น่าจะนอนอยู่บ้านสวดมนต์เฉยๆนะคะ
<chuckles> วันอังคารได้ไพ่ใหญ่3ใบเลยนะคะอาจารย์
ใช่ แต่เป็นอะไรคะ
นะคะ ค่ะ
Strength Tower แล้วก็ Strength Tower แล้วก็จะเป็น
อ่า Judgment
Judgment นะคะนะคะ
อ่า ไพ่ใบแรกเป็น Strength เลยนะคะอาจารย์ช่วงนี้ก็ต้องแบบ
เพราะฉะนั้นเรื่องงาน
งานก็สามารถจะเป็นผู้นำควบคุมดูแลอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันแปลว่าต้องเป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นเหมือนต้องควบคุมงานนะควบคุมอะไรที่มันเป็น Tower ดีอาจารย์ <chuckles>
Tower เนี่ยมันหมายถึงว่าองค์กรมีปัญหาหรือว่างานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Tower ติดกับ Strength เนี่ย Strength จริงเป็นแปลว่าผู้หญิงเก่ง ถ้าเป็นคุณวันอังคารเป็นผู้ชายเขาบอกว่าใช้แรงมากกว่าใช้ความคิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ย
อื
นจากแรงเนี่ยเป็นการแบบมีการวางแผนขั้น
ม ค่ะ
1 2 3 4 ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เดินตาม step งานนะคะว่าจะต้องทำอะไร
ค่ะ
และติดกับ
ค่ะ
Judgment แล้วก็4ดาบ 4ดาบยังถือว่าดีนะเป็น4ดาบ
แค่สี่ดาบอาจารย์นอนพักผ่อนแค่สี่ดาบเอง <chuckles>
แค่4 ดาบ อาจจะต้องตกงานไหม <laughs> ไม่ใช่ไหม
คือสี่ดาบเนี่ยเขาบอกว่าแปลว่ารอ รอนะคะแบบช่วงนี้แบบเออ
ใครตกงานรองานอยู่นะคะ
ค่ะก็รองานก็จะมีโอกาสได้งานนะคะก็จะมีโอกาสได้งานแต่เป็น Tower เนี่ยก็ช่วงนี้ของคนวันอังคารก็ต้องให้ระวังเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อนนิดหนึ่งนะคะจะเป็น
การทำงานอย่าใช้อารมณ์มาก
ค่ะอย่าใช้อารมณ์มาก
อย่างที่ใบแรกบอกว่า strength เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าใช้แรงมากกว่าใช้สมองเปลี่ยนมุมมองนะต้องให้เปลี่ยนไอ้
อา ใช่ๆ
ไพ่คือบอกว่าจริงๆถ้าคุณใช้แต่แรงและอารมณ์ปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้เพราะมันติดกับ judgment ด้วย
มันจะพังมันจะพังนะคะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหนึ่ง
นะคะ มันจะต้องเป็น tower ทันทีนะคะถ้าคุณใช้อารมณ์นะคะ
ใช่ ค่ะใช่
ในเรื่องของงานนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็อย่าใช้แรงคือใช้แรงคือแรงกายในเรื่องการทำงานแต่ว่าอย่าใช้อารมณ์บวกเข้าไปด้วยมันก็จะเสียนะคะในเรื่องงานนะคะก็ให้เรามาระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการทำงานนะคะเพราะจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ อาใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
tower นะ
ค่ะใช่ค่ะ
เครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะติดกับ
ค่ะ
judgment ด้วยนะคะ
ค่ะได้
เรื่องงานไปแล้วเรื่องเงินค่ะอาจารย์
เรื่องเงินถ้าให้สังเกตก็ขึ้นไม่ขึ้นไพ่เงินเลยนะคะ
เพราะฉะนั้น
ไม่ขึ้นไพ่เงินเลยมันก็ยังพอว่า
อย่าเครียดอย่าเครียดนะคะ
อย่าเครียดคิดมาก
เงินเก่าอะค่อยๆเอามาใช้ <laughs> เงินเก่าค่อยๆเอามาใช้นะคะแล้วส่วน
<laughs> ที่บอกว่าอย่าเครียดอย่าเครียดที่บอก
อย่าเครียดนะคะเอาเงินเก่ามาใช้ถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ใช้เขาเรียกหายใจแผ่วๆ
<laughs> อย่าเครียด หายใจ
ใช้อะไรคือดูก่อนว่าสมควรจะใช้ไหมนะคะอย่างเงี้ยก็วางแผนการใช้เงินนิดนึงนะคะแต่ว่าเงินเข้ายังยากอยู่นะเขาเรียกว่า
อาใช่ๆๆค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ต้องเสียเหงื่อออกแรงนะคะทำงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะคะ
ค่ะได้
โชคลาภไม่อยากถามเลยข้ามผ่านไปเลยนะคะ
ใช่ๆๆความรักล่ะคะอาจารย์พอความรักมัน
คือตอบว่าไม่มีนะคะ จะบอกว่าเพราะว่าหนึ่งไพ่เงินไม่ขึ้นคือเมื่อกี้ไพ่ Judgment ติดกับไพ่เงินเราก็ยังพอได้แต่คราวนี้คือ
ค่ะ
Judgment ติดกับสี่ดาบนะเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคของคนวันอังคารมิถุนายนนี้ก็ให้เบาๆหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
นะ
เบาๆนิดหนึ่งนะคะได้
เป็นไปได้ก็นิ่งๆไปเลยแล้วกันค่ะสุขภาพค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะใช่ เพราะมองสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของปวดหัวตัวร้อนปวดสายตาได้นะคะอาจารย์นะคะ
ใช่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นระวังคนวันอังคารนะคะปวดสายตาเป็นไข้ตัวร้อนนะตอนนี้ไข้หวัดใหญ่นะต้องระมัดระวังนะคะจะ
ค่ะ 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 ค่ะต้องระมัดระวัง
พักผ่อนให้ใช้สี่ดาบเลยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าใช้แรงมากนะคะ
อาใช่นอนพักผ่อนเลยใช่ได้
นะวันพุธค่ะอาจารย์คะ
ค่ะได้ค่ะ 1 2 3 4ค่ะ
วันพุธนะคะ
ค่ะอันนี้ของวันพุธ
คอยได้ไพ่ดีนะ
ค่ะอยากได้ไพ่สวยๆ
นะคะ นะคะควีนเหรียญค่ะนะคะเด็กไม้ค่ะ แล้วก็6ถ้วยค่ะ ตามด้วย9เหรียญโอ้วันพุธ
โอ้วันพุธดีจังเลยนะคะ
ขอย้ายไปเกิดวันพุธได้ไหม
<laughs>
วันพุธค่ะใบแรกขึ้นเป็นไพ่เงินนะคะ
ค่ะ
ควีนเหรียญค่ะ
อ๋อควีนเหรียญถ้าควีนเหรียญเนี่ยแปลว่าของชาววันพุธตอนเนี้ยทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันแปลว่ามีเงินเข้ามาดีนะคะในการติดต่องานเกี่ยวกับธุรกิจมีการได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆแล้วก็เขาเรียกอะไรอะงานที่ทำเนี่ยนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือด้วยนะคะ
ค่ะ
มีการช่วยเหลือกันมันแปลว่า ของชาววันพุธช่วงเนี้ยมีคำว่า สะดวกสุขสบาย
นะคะวันพุธนะ
นะคะ ได้
การงานก็ดีได้เด็กไม้ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ได้บริวารก็ได้บริวารดีนะคะได้มาช่วย่งานใช่ไหม
ค่ะ ใช คนขยันทำงานใส่ใจทำงานตั้งใจทำงาน
นะคะ
ถ้าพูดถึงบุตรบริวารก็ช่วงนี้ลูกน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
นะคะ ลูกน้องบริวารน่ารักบุตรน่ารักเรื่องการงานดีเรื่องการเงินนี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงนะนั่งกินนอนกินไปเลยนะ
ค่ะ ใช่ นั่งกินนอนกินเลยใช่
ใช้เงินอย่างเดียวนะเขาเรียกว่าอะไรนะ FC อะคะ
ตามภาพเลย อา F F F <laughs>
กด F นะ ซื้อของนะแต่ว่าอย่า
ค่ะ
ถึงจะไพ่เงินขึ้นเยอะนะแต่ว่าติดกับ6ถ้วยนะ6ถ้วยแปลว่าปัญหาเก่าๆจะกลับมาแก้ไขหรือ
ใช่
เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยมีปัญหาเรื่องการเงินคุณต้องรอบคอบนะคะ
ค่ะ ใช่
ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการงานเช่นลงทุนไปแล้วปุ๊บมีปัญหานู่นนี่นั่นปุ๊บคุณต้องวางแผนดีๆนะคะโชคลาภเป็นไงบ้างคะ
วางแผน ค่ะ โชคลาภก็ถือว่าดีนะได้เขาเรียกอะไรมี
นะ ควีนเหรียญกับ9เหรียญเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดเลยเงินได้จากงานนะคะเพราะว่าเงินได้จากงานนะคะไม่ได้ได้จากการเสี่ยงโชคนะคะเงินได้จากงานเพราะมีเด็กงานนะคะสุขภาพเป็นไงบ้าง
ใช่ เงินได้จากงานได้ ค่ะ ค่ะ มันก็แปลว่าช่วงเนี้ยลูกค้าเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะเป็นคนที่แบบมีฐานะการเงินดีนะคะได้
โอเค นะคะ สุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าห่วงสำหรับคนวันพุธนะคะถือว่าโชคดีในเดือนมิถุนายนนะคะดีใจกับคนวันพุธด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ ความรักก็อบอุ่นดี <chuckles>
สำหรับ นะความรักนี้บอกว่ารักเงินมากกว่าครอบครัวความรักหรือเปล่าฉันชอบเงินอะไร
มันไปด้วยด้วยกัน <laughs>
ได้ค่ะโอเคนะคะ วันพุธถือว่าโชคดีค่ะ
ค่ะ
วันพฤหัสบดีค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ